สวัสดีครับก็กลับมาพบกับพี่ครั้งนะครับในเกม Zombie Frontier สี่ นะครับวันนี้เราก็มาเจอกันในส่วนของ Event DRAGON RACE นะครับ อันนี้ไม่มีอะไรมากครับก็ทำภารกิจเก็บเหรียญอะไรเงี้ยอันนี้เริ่มมีแต่คราวที่ผ่านมา Lucky Tornado ไม่มีนะ แต่อันนี้มีแล้วก็มีทำเฟซอะไรเงี้ย login ใช้ทองส่ง coin เล่น Hunter Arena เปิดกล่องสุนัขแล้วก็ใช้พลังงานวันนี้ก็วันแรกนะครับ ก็ดูนะครับยังไม่ได้ลงไม่ได้อะไรนะอ่ะมันมีอะไรบ้างก็มี พวก เหรียญเงี้ยเอาเหรียญไปใส่กล่องของฝันอะไรเงี้ยแต่เดี๋ยวอันนี้พี่ไปอันนี้ก่อนนะซื้อของใน store ก่อนแม่งเล่นกันโหดมากวันแรกแล้วเอาไปสองแสนเติมกันแบบสุดติ่งกระดิ่งแมวจริงยอมใจเลยอะ อ่ะเรามาดูใน Gold Store บ้างอ่ะมีอะไรน่าสน ไอ้แพ็คนี้ก็น่าสนนะนี่ไอ้นกหวีดเพชรก็ได้หมดนะซื้อได้แต่ที่พี่สนใจตอนนี้คือตัวนี้ครับ ทำไมพี่ยอมซื้อเพราะว่าเห็นไหมครับมันมี เอ็ม ดี อาร์ Fragment สิบสอง นะแล้วบูปินพี่ก็ยังขาดอยู่ แล้วส่วนไอ้นี่มันเอามาอัพได้ ในส่วนของการเล่น raid เนี่ยอ่ะเราก็มาดูใช้ทองนะ ก็ได้เพิ่มมาอีก แต่ วันแรกๆนะพี่แนะนำว่าอย่าลงเยอะเพราะทำไมรู้ไหมเพราะว่า จริงๆใครถ้าใครสังเกตให้ดีจะเห็นว่าพี่จะเก็บทองเยอะมากเลยนะเพราะอะไร จริงๆพี่ก็วางแผนเก็บให้ได้ สองหมื่น ทองแต่พอดีมันมี เอ็ม ดี อาร์ Fragment ก็ถ้าใครสงสัยทำไมว่าต้องเก็บ สองหมื่น ทอง พี่ตีว่าถ้าเกิดมันเอา เอ็ม ดี อาร์ มาขายราคาน่าจะ สองหมื่น แหละหรือ สองหมื่น บวกอะไรเงี้ยทองนะหมายถึงทองพี่ก็เลยเตรียม พี่กลัวอย่างเดียวพอกูเก็บ เอ็ม ดี อาร์ Fragment แก้ได้ถึงเนี่ยมันก็จะเอา เอ็ม ดี อาร์ มาขายไงคือกวนตีนกันเห็นๆนะ เพราะนั้นก็มีเห็นไหมจะมีสองแพ็คที่มี เอ็ม ดี อาร์ แต่แพ็คไอเฮลิคอปเตอร์พี่มองว่ามันมันค่อนข้างไม่คุ้มอะ แล้วก็สังเกตดีเนี่ยครับมีปืน ไอ เอ็ม แปดเจ็ดศูนย์ กับ เอ อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งหกศูนย์ มาขายนะครับซึ่งพี่ซื้อไปแล้วนะ เอ อาร์ เอ็กซ์ อะถ้าใครดูก็จะรู้ นอกนั้นแพ็กเกจอื่นก็ไอแพ็กเกจ สิบ เค ก็ได้อยู่นะถ้าใครมีมีทองเหลือเยอะๆเพราะมันให้บูปินด้วยก็ดีอยู่ นอกนั้นก็อ่ะมีที่อันนี้ได้อีกอันอ่ะซื้ออีกอันก็ได้อ่ะ ส่วนนี้นี่เอาไว้ก่อนเดี๋ยวกูค่อยรอที่หลังเดี๋ยวดูก่อนแม่งหมดหมดทองมันเท่าไหร่ส่วนเรือนะครับเรา เวอร์ชันเนี้ยมันสามารถอัพเรือได้นะอันนี้พี่ก็จะอัพเกรดไป เฮียแผงสัตว์ สลัดสลัดโบกเหลือเกินอ๋อมันอัพทีอัพพร้อมกันนี่หว่าแต่เวลาเปิดเรือก็ใช้เรือธรรมดานี่แหละอืมเนี่ยดูดีเลเวลสามให้อะไรวะ อ๋อได้เพิ่มระยะทางยี่สิบดีแทนเออดีแล้วที่กูอัพไปก่อน เลเวลหกได้กล่องเพิ่มขึ้นแต่แม่งดูใช้ก็แพงเป็นเงาตามตัวเหมือนกันนะ ซึ่งพี่คงไม่เปลืองขนาดนั้นอ่ะมาเดี๋ยวเราก็ลงเหรียญไปนิดนึง สักเท่าไหร่ดีวะเดี๋ยวสัก เดี๋ยวลองดูก่อนวันแรกลงสักเท่าไหร่ดีลงสักหกร้อยก็ได้ ได้มาสองกล่องได้ลองเปิดของดู โอ้ยเฮียกดระบาดเหมือนกันนะเนี่ยสัตว์ กูเลื่อนเอาได้ไหมเนี่ยเดี๋ยว จริงพี่ถามหน่อยพี่ลงวันแรกไม่เยอะเพราะสังเกตคนมันลงเติมกันเยอะอะส่วนใหญ่จะเติมกันวันแรกๆส่วนใหญ่พี่เวลาพี่จะลงเหรียญพี่จะดูวันที่ว่าพี่เติมหกร้อยเพราะว่าเห็นไหมมันได้เพิ่มอีกเจ็ดร้อยยี่สิบนะ แล้วก็มาดูในส่วนของไมสโตนก็ได้เนี่ยเติม ลงเหรียญไปเท่าไหร่ถึงจะได้สองหมื่นแปดไม่รู้จะพอป่ะพี่ว่าไม่น่าถึงน่าจะได้หมื่นต้นๆนะห้าร้อยทองน่าจะได้อยู่ โอเคเราก็ออกไปก่อน เดี๋ยวมันต้องรอไอ้เนี่ยประมาณสิบนาทีเพราะว่าอย่างถามอันดับเนี่ยมันก็จะบอกอยู่นะวันแรกรางวัลอะไรวันรางวัลแรกเป็นทองก็ได้อยู่อืม แต่เดี๋ยวนะถ้าได้ไม่ถึงสามพันเอาสัตว์ ชิบหายได้แต่เหรียญนี่หว่า เดี๋ยวค่อยดูเพราะว่ามันต้องรอสิบนาทีอะ reset ทีหนึ่งอะไรเงี้ยอืม เอ้าออกขึ้นมาเป็นพันหนึ่งร้อยเลยเว้ย เดี๋ยวนะพันหนึ่งร้อยมันได้อะไรวะดูก่อน เออเออพอได้พอได้ ไม่น่าเกลียดไม่ขี้เหร่เท่าไหร่ ไม่ขี้เหร่เดะเท่าไหร่อืม อืมฮึถ้าได้สูงหน่อยได้กี่บาทมีเท่าไหร่วะดูก่อนเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เป็นทองมันก็ดีจริงๆนะไม่เถียง ก็เออไม่เยอะเท่าไหร่เอาเท่านี้แหละประมาณนี้กำลังดีเดี๋ยว อืม อืมได้สีม่วงสับอือฮึ ต้องพยายามอยู่ให้อยู่โซนห้าร้อยถึงสองพันนี่แหละหรือสองร้อย สองถึงห้าร้อยกำลังดีเพราะมันก็ให้ทองค่อนข้างเยอะอยู่นะ แต่แม่มันเติมกันโหดมากก็ดูวันแรก เติมเถื่อนกันไปไหนวะสองแสนหนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยแม่งซื้อแพ็กเกจขนาดไหนวะเนี่ย วันนี้ก็น่าจะประมาณเท่านี้ก่อนนะครับก็น่าจะจบเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่นี่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง มันเปิดได้ อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวนะกูต้องกดอย่างนี้ว่าอ้ออ่ะลองกดไล่ดู โอ้โหมัน digital currency มาเชีย อะดรีนาลีนอ่ะมามากดดูนี้บ้างอ่ะมา โอ้เฮียแม่งรีไซเคิล hunter เชี่ยอะไรเนี่ยอ่ะทองยังดี ไม่ขี้เหร่เท่าไหร่อ่ะดิจิตอล จริงๆกว่าเซนทองมัน drop เยอะกว่านะทำไมมันไม่ค่อยจะมีทองให้กูเลยวันเนี้ยเดี๋ยว อ่ะโอเค สามสิบอ่ะมา จัดมาแปดสิบ โอ้โหห้าร้อยแล้ว ไอ้ถามไอ้นี่ได้จากอะไรเมื่อกี้ได้จากเนี่ยครับแพ็กเกจที่ซื้อเนี่ยเห็นปะตัวที่แพ็กเกจที่พี่ซื้อไปเดี๋ยว เนี่ยตัวเนี้ย ซึ่งก็มีมีแค่แพ็คเดียวได้มั้งนอกนั้นต้องไปซื้อเอาจาก แพ็กเกจมั้งคิดว่านะ มีบอกว่าวะเอาเฮียไม่มีด้วยแล้วมันซื้อจากไหนวะ หรือว่าได้จากรางวัลก็ไม่รู้นะอันเนี้ยอืม เพราะมันเพราะมันก็ไม่มีให้นะเท่าที่พี่ดู ซึ่งถ้าใครชอบคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจพี่ได้นะครับ จะได้เป็นกำลังใจพี่ทำคลิปใหม่ๆออกมาครับ ส่วนถ้าใครอยากให้พี่ทำบทสรุปเกมอะไรใหม่ๆ ก็สามารถคอมเมนต์ไปที่ด้านล่างคลิปนี้ได้นะครับ พี่ก็เข้ามาอ่านเป็นระยะระยะอยู่แล้วครับ ถ้าชอบยังไงก็สามารถติดตามกันได้นะครับ ถ้ามีอะไรสนุกๆพี่ก็จะเอามาเล่นให้ดูนะครับ ยังไงก็ขอให้โชคดีทุกคนนะครับ สวัสดีครับ